สวัสดีค่ะ
ผมนายชัชพงษ์ ดีนาเลขที่1
ดิฉันนางสาวนุชวราเงินกลมเลขที่9
ดิฉันนางสาวปรารถนาเจริญสนุกเลขที่10
ดิฉันนางสาวสุจิตาเบงเปียเลขที่16ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีการพับกล่องหรรษากันค่ะ
เย้
อุปกรณ์ที่ใช้มีกระดาษค่ะ กระดาษที่ใช้นะคะ สามารถใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลหรือกระดาษ A4 ทั่วไปก็ได้ค่ะ และมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งคือกรรไกรค่ะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำกระดาษ A4 มา 1 แผ่น พับมุมหัวกระดาษฝั่งขวามาทบกระดาษฝั่งซ้าย แล้วก็รีดให้เรียบเลยนะคะ จากนั้นก็ตัดส่วนที่เกินออกไปค่ะ แล้วก็คลี่กระดาษออกนะคะ และพับมุมกระดาษฝั่งตรงข้ามมาทบกันค่ะ จากนั้นก็รีดให้เรียบเลยค่ะ จากนั้นก็คลี่กระดาษออก พับกระดาษมุมซ้ายล่างมาหาจุดกึ่งกลางค่ะ และพับแบบเดียวกันกับฝั่งตรงข้ามค่ะ รีดกระดาษให้เรียบเลยค่ะ จากนั้นก็พับเข้าหากัน ก่อนจะคลี่กระดาษอีกครั้ง และดูตามรอยพับของกระดาษนะคะ จากนั้นก็พับมุมล่างขึ้นมาจนถึงกึ่งกลาง พับอีกครั้งค่ะ และรีดให้เรียบเลยค่ะ พับแบบเดียวกันในฝั่งตรงข้ามค่ะ และก็รีดให้เรียบค่ะ จากนั้นก็คลี่กระดาษออกแต่เว้นไว้1ล็อกนะคะ จากนั้นก็ตัดตามรอยพับกระดาษ2ล็อกค่ะ ตัดทั้งสองฝั่งในลักษณะแบบเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นก็ตัดในลักษณะแบบเดียวกันฝั่งตรงข้ามหัวมุมด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็พับมุมกระดาษที่ตัดแล้วเข้าหากันค่ะ ทำแบบเดียวกันในฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มจัดแจงประกอบรูปกล่องค่ะ พับกระดาษจัดเก็บให้เรียบร้อยตามในคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ การพับกล่องจะได้ลักษณะตามในคลิปเลยค่ะ